เสด็จแม่ เอ้ยโอ๊ยเสด็จแม่ นางพิไล มัน จับตัวพาลงไปแล้ว ลบ ไปช่วยตามหาหลานเราเร็วไปสิ ต้องสิห้ามหลับนะห้ามหลับเราต้องไปช่วย
ด้วยจิตวิญญาณแห่งข้า ขอมอบการบูชายัญนี้ แด่วิญญาณอันทรงพลัง แต่ร่างของท่านอาจารย์ข้าที่หลับไหลอยู่ใต้หลุม
อย่านะ ถึงฉันจะทำบาปมามากแต่จะให้ฆ่าเด็กฉันยอมไม่ได้หรอกนะ
แกกล้าขวางฉันเหรอ
แกตายมันจะฆ่าหมด
แกนั่นแหละมาร
ท่านอาจารย์
นั่น นางคณิตเอาร่างพระโอรสไปแล้ว
ข้าจะกลืนกินพวกเจ้าให้หมด
จีกิน มีของอะไรที่ พามทิ้งไว้บ้าง
เอามาก่อนเร็วๆอันนี้ถือก่อนนี่ค่ะ ไหนวะเร็วๆได้ก่อนเอาอันนี้ดู อันนี้อะไรอ่ะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง